สวัสดีครับผมสวนสมิงบอนไซมาแล้วครับวันนี้ชมตะโกครับผม ส่งเอ็นชาย ดัดลวด เสร็จแล้วครับผม ต่อสวยๆ ครับแล้วก็มี ตะโกหนูครับผม ตะโกหนู ติดสมบูรณ์แล้วครับ ติดสมบูรณ์แล้วตะโกหนูเสียบจริงครับผม ใบเล็ก ใบกลมเล็ก ลีลาใช้ได้ครับ ทรงตัวเอสครับผม สวยๆคู่นี้สวยมากๆเลย แล้วก็ตะโก หนูเสียบจริงครับผมแอปเปิลกลม แอปเปิลกลมติดซากสวยๆ ต้นนี้สูง1 เมตรครับผม ต้นนี้ต้น ทำต้นแรก ของตะโกหนู สวยแล้ว แล้วก็มาตะโกบอนไซครับ บอนไซดัดขึ้นรูปเรียบร้อยถอดลวดเรียบร้อยแล้วครับผม ลวดก็ถอดแล้ว มีบางกิ่งก็ยังประคองอยู่ครับผม แต่ก็ อีกไม่นาน พร้อมขาย แล้วก็มาต้นพุทธครับผม ต้นพุทธ รากแน่นๆรากแน่นๆ ทรงเอ็นชายครับผม ขึ้นลวดแล้ว แล้วก็มา ต้นโพ เขาเรียกอะไรโพชีนก สำหรับคนชอบโพไซไก่กลางครับผม นี่คือต้นโพ แล้วก็ต้นมะขามครับผม เมื่อเช้าลงไปแล้ว สวยๆ แล้วก็มาต้นโพอีกต้นหนึ่งครับผม เบบีเล็กๆ สวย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  ใบเล็กครับผม ขึ้นอยู่กับการดูแลครับผมใบเล็กใบใหญ่ อาหารสมบูรณ์ก็ใบใหญ่ อาหารน้อยๆก็ใบเล็ก สีทองเหลืองามครับผมตัวนี้ แล้วก็มาตะโกแคะครับผมโคนคู่ ติดแล้วตัวนี้ติดแล้วตัดแต่งเรียบร้อย สวยมากๆตัดแต่งแล้ว ครับตะโกแคะอีก ต้นครับผม จัดระเบียบกิ่งใหม่ โคนคู่เหมือนกันครับผมต้นนี้ ป่าเขาเรียกอะไรป่ารากเดี่ยว แล้วก็มาส่งต้นครับผม ส่งต้น แล้วก็มา โคนคู่อีกต้นหนึ่งครับผม ทรงลีลาสวยเลยต้นนี้ แต่เสียใบน้อยไปนิดนึงใบไม่เยอะ ใบไม่เยอะ ต้องเลี้ยงอีกนิดนึง แล้วก็มาครับผมชม ไซส์ใหญ่ครับผม2 เมตรต้นนี้สูง2 เมตร ตะโกหนูเสียบกิ่งครับผม สวนสมิงบอนไซ ลายเก่าๆ ไม้ตัวนี้มองได้2ด้านครับผมด้านหน้าด้านหลัง นี่คือด้านหน้าครับ ด้านหลังก็ ประมาณเท่าๆกัน เขาเรียกรอย ตกกะหรือเชื้อรา ภาษาบ้านผมเขาเรียกรอยตุ๊กแก หรือรอยตกกะเขาเรียกรอยตุ๊กแกบ้านผมเรียกรอยตุ๊กแก จะสวยมากๆครับผม ตัวจริง สวยมากๆเป็นตะโกหนูเสียบกิ่งครับผม ตรงนี้ก็ตะโกหนู เสียบกิ่งเหมือนกันครับ สวยๆสามพุ่มครับผมสามพุ่ม ยังไม่ตัดแต่งเลยไม่มีเวลาตัดแต่งปล่อยหรือจะปล่อยงามเลย ปล่อยสวยเลยก็ได้ จะมีใบมะขามกับใบแอปเปิลครับผมต้นนี้มีสองชนิด ใบแน่นๆใบเล็กครับผมใบกลมเขาเรียกใบกลมเล็ก บอนไซหลังบ้านครับผมบอนไซหลังบ้านสวนสมิงบอนไซ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ